ผู้ชม เมื่อวานน่ะ ผมจะออกไปรับ โกก้าทีทีนี้อ่ะ แต่ผมเจอใครไม่รู้
ซัมซุง จอ
ยืนเฝ้าอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นน่ะหน้าบ้านแถวแถวมีสวนเยอะๆอ่ะ เขาหันหน้าไปทางข้างหลัง แล้วเขาถือถุงอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย ผมวิ่งทิ้งยายคนแรกเลย เมื่อวานผมฝันพยาบาเลย โคตรน่ากลัว ไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัวเลย เอ้ยไอ้เหี้ยตีนค่ะ ขวัญผวาจริง ขวัญผวาแบบ เอาอันนี้มาเลยอ่ะ ขวัญผวาแบบ เอาไอ้สองอันนี้เข้ามาในห้องเลยอ่ะ
เรามันน้อยกว่า <coughs> อย่าตีนะมันมา
ใช่อ่ะ ไอ้นี่หัวเช้าอยู่เลย ไอ้ที่หัวเช้า ไอ้นั้นเราเจอตอนมืด ในมือถือถุงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นอาวุธก็ได้ มีดไม่ก็ปืนนี่แหละ ไม่ก็กุญแจกะโหลก ใช่ไหมวะ กุญแจ ชื่อกุญแจกะโหลกไหมวะ จำไม่ได้ละ กุญแจอะไรสักอย่างนึงแหละ มันสามารถขโมยรถได้ สามารถเปิดล็อกบ้านคนอื่นได้ ไอ้เหี้ย กุญแจอะไรสักอย่างนึงแหละ จำชื่อไม่ได้ กุญแจหัวกะโหลกไหมวะ ต้องให้ ต้องให้ช่างที่ทำเป็นเท่านั้นอ่ะ
มา
ช่างที่มีอาคมเท่านั้น
สนใจแลก iPad กับกูเปล่า
ไม่แลก
ของกูน่าจะใหญ่กว่าของมึงนะ
แต่กูไม่แลก
เออแต่
แต่กูไม่แลก
เดี๋ยวกูจะซื้อแบบของมึงอีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวก็เขาสั่งเลยนะ กี่บาทวะ
ประมาณหกพันได้
ห้าพัน
แต่กูไปซื้อที่เครื่องซัมซุงมันหกพันบาท เอาไง
หกพันรวมเคส อันนี้มันห้าพันนี่
ห้า เคสห้าสิบบาท
<coughs> เคส แปดร้อย เคสแบบดีอะเคสรังผึ้งอะ
ของพ่อกูไม่รู้มีเคสไหมกูซื้อ กูจะซื้อเหมือนพ่อกูพ่อกู
นี่
พ่อกูเป็นสีอะไรสักอย่างเลยจะไม่ได้กูจะเอา
ของพ่อมันสีน้ำเงิน
ฮะ
ของพ่อมันสีน้ำเงิน
เออ กูไม่รู้ กูนึกว่าสีทำน้ำตาล กูยาวตามพ่อกู กูนึกว่าสีน้ำตาลไอ้เหี้ย
กูดูเลยสิ ของพ่อมึงไม่รู้สีอะไรสีดำไหมอะ
ไม่เห็นเคสมันเหมือน เหมือนแบบ ไม่ได้ล้างมานานแล้ว แล้วมันก็เน่าแล้วด้วย อาจจะเป็นสีขาวก็ได้
ยาคูด
ทำไมวะ
รู้จักแมกนีเซียมไหม
รู้จักเลย
เออ
จุดแล้วมันจะเกิดเกิดประกายไฟไหมวะ
เออถ้ามันขูดอย่างนั้นมันจะเกิดประกายไฟ
แต่ทำไมเวลาเขาเอาไว้ขูดมีดทำไมมันไม่เกิดประกายไฟวะ ไอ้มันจะมีไอ้ที่หนึ่งไว้รองมีดอ่ะ แล้วก็ขูดขูดขูดทำไมมัน เกิดประกายไฟมาวะ มีดมันก็เป็นเหล็กเหมือนกัน ไอ้นั้นมันเป็นหินทำไมมันไม่เกิดประกายไฟวะ
อันนั้นเป็นแมกนีเซียมไม่ใช่ ไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะตีกล่อง
แท็บ เอส เก้า เอฟ อี
เห็นไอ้ข้างหลังตรงนั้นไหม ตรงนั้นน่ะ เออ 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 อันนี้เนี่ย เห็นข้างหลังไหม เออ โอ้ ผมมีความไวเท่านี้ ใครวะเนี่ย พ่ออุส่งรูปภาพอะไรเนี่ย แค่นี้แหละ จบแค่นี้แหละ